วันนี้นะครับคุณแซมยุรนันท์และก็คุณมีนครับ บอสมีนหรือบอสแซมนั่นเองนะครับที่ตกเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
The iCon ค่ะ
คดีดิไอคอนคุณเดชา ปรากฏว่าเป็นข่าวอีกครั้งครับ อันนี้เป็นแฟ้มภาพข่าวนะครับที่เป็นข่าวเมื่อก่อนใหญ่โตมาแล้วนะครับว่าสองดาราชื่อดังไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ นะครับคดีดิไอคอนที่ว่านี้จนกระทั่งนะครับ ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้มีการพิจารณาแล้วก็สั่งฟ้องไป แต่ในที่สุดแล้วนะครับอัยการพิเศษเห็นบอกว่าเอ๊ะนะครับเรื่องของสำนวนสั่งฟ้องหรือข้อมูลหลักฐานนะครับมันไม่ถึงว่าอย่างนั้นเนี่ยนะในที่สุดแล้วก็กลับมาพิจารณาใหม่ครับอยู่ที่อัยการสูงสุดจะต้องเป็นผู้ชี้ขาด วันนี้อัยการสูงสุดชี้ขาดออกมาแล้วนะครับโดยท่านโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษ ชี้ขาดออกมานะครับก็คือว่าเนี่ยนะเห็นสมควรนะครับสั่งฟ้องบริษัทดิไอคอน แล้วก็ผู้ต้องหานะครับอีกสิบแปดรายด้วยรวมทั้งนะครับบอสมีแล้วก็บอสกันเพราะฉะนั้นเห็นส่วนสั่งฟ้องบอสบอสแซมนะครับกับบอสบอสมีนครับในข้อหาหนักเลยครับเช่นเดียวกับบอสอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปไปนะครับต่อไปอัยการสูงสุดก็ต้องได้มีการชี้ขาดนะครับแล้วก็มีการสั่งฟ้องผู้ต้องหาซึ่งจะต้องเข้าสู่กระบวนการนั่นก็คือว่าก็เรียกมานะครับคุณเดชานะครับมาพบพนักงานสอบสวนถ้าสมมติว่าไม่มาก็ต้องออกหมายจับต่อไปอันนี้ก็คือว่าพลิกคดีจากคราวก่อนสั่งไม่ฟ้องออกมาด้วยความสง่าผ่าเผยลูกไปรับอุ้มพระมาด้วยแต่วันนี้งานเข้าอีกรอบอืมครับอืม
บอสแซม ค่ะ ค่ะ ปีหนึ่งผ่านมานะคะก็มีความคืบหน้าตลอดปีนะคือบอสมีนไม่รับงานเลยนะ
ครับ อ่าครับ อ่าครับ
แต่บอสแซมก็ยังมีงานอยู่บ้างนะคะ
อื
แต่คราวนี้เรียกแล้วก็คงต้องมาค่ะ
มครับ อ่า
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยขโมงบ่ายสามโมง